บ่มีหยังครับมื้อนี้มีต้มตีน นี่ต้มตีนครับ นี่ ต้มตีนมื้อนี้ครับมากินข้าว นำกันนะครับเช้านี้ จักโมงแล้วบ่ ฮ่าอาตอม กินเลยจะคอ อืม เดี๋ยวแล้ว นะครับต้มตีนไก่ไม่กินคนหรอก มากินครับ แซ่บๆ แซ่บเลย อืม อืม มากินต้มตีนเลย ต้มตีน กินบ่ต้มตีนอ่ะ เอา ได้วันนี้ โอ้ โอ้ มากินตีน ตีนไก่ ใครมากดติดตามกันนิดไลน์กันนิดเดียว ไงมา ถ่ายมา ถ่ายดีได้เรียบร้อยได้ เอาเรื่องเหรอ แซ่บเลย แม่นของ ลองขอ ไปนะครับ ครับ จีนครับจีน มาเลยครับมากินจีน
อีหลากินน้ำแน่
นี่อีละ
แล้วลูกไปนั่ง
จะนั่ง จะนั่ง
กินเลยอยากสดกินเลยวันนี้
อีละกินจีน
มาใส่เย้
อืม
บ่บ่ให้กิน
แต่ในเราเล่นซื้อๆกินเขาวน่ะเออนั่นล่ะ
กิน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 นั่นเขา
โอ้ย มึงไทยตากล้องไทยดีละ
จำจำน้ำมัน
โอ้ย
โอ้บ่เผ็ดดอกเก่งคนเก่งเดี๋ยวยายเอาทอดไข่ให้เอาบ่
ได้รับรู้
เอาบ่ ทอดไข่
เอากินดีแล้วกินตัวใครอยู่
แหนมนั่นน่ะแหนมเด้
มึงอะไรที่ไหน
เอาหมูหยองบ่
สองนาทีหนึ่ง
เออหมูยอง
ฮะ
สองนาที
หมูหยองบ่
สิบห้านาทีแล้ว
หมูยองบ่
แล้วก็ไม่ใช่แบบ
กินหมูยองกับข้าวเจ้าไข่เด้เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับมึงอยากกินเยอะอ๋อไป นี่นะคุณนะ
เออ เอาเลยโอ้มันนั่นแล้วเดี๋ยวถ่ายอยู่ดิโอ้ ได้
อืม ใช่จะเยอะเนาะ อืม กินข้าวแล้วครับนี่ผมได้ไปนอนหาอะไรกันนั้น อืม เจ้าขาดเราวะ
มานี่มา
ฮะ ขาดเราวะ
แล้วไปเดี๋ยวนี้ปุ๊บ มีกินโอ้ยทั้งไทยทั้งกินเว้ย